สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับอ่ะวันนี้ผมจะมาทำขาหมูเยอรมันให้ดูนะครับ ผมได้ขาหมูมาขาหนึ่ง <laughs> ไม่ใหญ่มาก อ่าเดี๋ยวจะเป็นการสาธิตทำให้ดูก็แล้วกันนะครับอ่าได้ขาหมูมาเราก็มาลนหนังเขาหน่อยนะครับ เพื่อจะให้ขนเขาออกนะครับ แล้วก็ให้หนังตึงนิดนึงนะครับ หลักการการทำขาหมูเยอรมันคล้ายๆกับหมูกรอบนะครับ แต่เขาจะไม่ทอดให้ฟูเหมือนหมูกรอบนะครับ เอาแค่ตึงนะครับ ไม่ใช่เอาสุกนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ไปครับ ถ้ามี แล้วก็เครื่องพะโล้นะครับก็ขาหมูลงตุ๋นเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ห้ามใช้ไฟแรงนะครับ ต้องไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ สาเหตุที่เขาใช้ไฟอ่อน เพราะไม่ต้องการให้หนังหมูแตกนะครับ พอเราต้มหมูเสร็จนะครับเราก็จะมาอบกันนะครับ อบไล่ความชื้นนะครับ ตั้งไฟไว้ที่ร้อยองศานะครับ ตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ หลังจากอบแล้วเราก็จะไปทอดกันนะครับ เดี๋ยวผมทอดให้ดูอ่ะตอนนี้เราก็มาดูการทอดกันเลยนะครับอ่าพอดีเมื่อวานไม่มีเวลานะครับ ก็เลยมาทอดให้ดูวันนี้นะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าอ่า ถ้าทำขาหมูเยอรมันนะครับ เขาจะชอบนิยมเอาตรงข้อขาหน้านะครับ มาทำนะครับ แต่ของผมนะครับ ผมอยากให้เอาสาระตรงที่วิธีการทำนะครับ เพราะว่าขาหมูของผม อ่ามันเป็นขาหลังนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมไปซื้อขาหมูมาทำพะโล้นะครับ มันไม่มีนะครับ ผมก็เลยได้ตัวนี้มา แล้วก็จะมาทำให้ดูเฉยๆนะครับ อ่า ต้องเข้าใจนะครับเออว่าทำไมทอดออกมาแล้วไม่สวยนะครับ อ่าเพราะว่าผมหาซื้อขาหมูที่ต้องการไม่ได้นะครับ ผมมากแล้วเขาจะนิยมทอดสองครั้งนะครับอ่าสำหรับร้านอาหารนะครับ นี่ เอาผมเอาช้อนลงไปรองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้หมูนะครับโดนกับกระทะโดยตรงนะครับ เดี๋ยวหนังเขาจะดำนะครับอ่าแล้วทอดออกมาแล้วจะไม่สวยนะครับ ร้านอาหารเขาจะทอดสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเขาจะทอดแช่ให้หนังตึงนะครับ เวลาลูกค้าสั่งเขาจะมาทอดด้วยไฟกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ผมจะทอดให้จบเลยนะครับเอา มาดูตอนที่หมูสุกแล้วก็แล้วกันครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้ว ไป เดี๋ยวผมจะ ไปหั่นให้ดูครับ ขาหมูเยอรมันนี่ต้องกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะครับ ดูนะครับ นี่แหละเขาจะทอดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนังด้านนอกนะครับ จะไม่ฟูเหมือนหมูกรอบนะครับ อ่ะเรามาดูด้านในกันนะครับ ยังร้อนอยู่เดี๋ยวผมจะหั่นให้ดู กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ โอเค อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าขาหมูผมหาไม่ได้นะครับ นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูครับ อ้าวฟังเสียงหนังนะครับ ฟังเสียงหนังเขานะครับ กรอบมากครับ อ้าวใส่จานก่อน ที่ร้านไม่ได้ทำขายนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมสาธิตทำให้ดูนะครับ โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละขาหมูเยอรมันสูตรของเสือโหยนะครับ กับน้ำจิ้มสามรสนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วหวานนะครับ แต่ซีอิ๊วหวานผมไม่มีนะครับ ผมมีตัวอย่างแค่น้ำจิ้มสามรสนะครับ ผม ลองทำตามผมดูนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ เทคนิคการทำนะครับ ผม ฝากติดตามฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ